Hello my friend, welcome to Patty Lifestyle สุขกันเถอะเรานะคะ เมื่อเช้านี้เรามากิน เขียวหวานกล้วยดิบนะคะ พอดีมาดามได้กล้วยน้ำว้าดิบมานะคะ ก็เลยมาแกงเนาะ แล้วก็มีปลาส้มนะคะ ปลาส้มเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ เรามากินกัน อร่อยมากเลยค่ะ กล้วยดิบนะคะ เวลาเราแกงจน เนื้อเขา เรียกว่าสุกแล้วนะคะ รสชาติมันจะมันๆนะ เหมือนกิน หัวมันนะคะ แล้วอีกอย่าง สรรพคุณกล้วยดิบอ่ะ เขาช่วย รักษาโรคกรดไหลย้อนนะคะ เคลือบกระเพาะเลยมันจะมีรสฝาด ความฝาดของรสชาติ พืชที่เราทานเข้าไป จะไปสมาน ไอ แผลเนาะแผลในกระเพาะอาหาร มีอาหารการกินนะคะเครื่องดื่มที่เราทานเนี่ย มันมีความเป็นกรดสูง งั้นเราก็ต้องพึ่งพาด้วย พืชธรรมชาติเนาะจากอาหารที่เรากินเข้าไป ช่วงนี้โรคระบาดมาทั่วไทยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ไปเที่ยว สถานที่ไหนเท่าไหร่ เพราะว่ากลัวนะคะ เราจะเน้น ทำคลิปอยู่แต่ในบ้าน แต่ก็อย่าถึงขั้นวิตกจริตเนาะ เราก็ใช้ชีวิตให้มัน มีความสุขตามอัตภาพนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย See you again ค่ะ